ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่ครับตัดหลังเจ้าฮาร์ดเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนกับการต่อนกสายป่าภูเขาสูงจังหวัดเมืองกาญกาญจนบุรีนะครับผมซึ่ง อี พี นี้เราอยู่กันที่ทองผาภูมินะครับผมเดี๋ยวให้ดูทำเลของไม้นี้ตอน เช้าเช้า หกโมงครับผมนี่ครับ
สวยมากๆครับ
วิวสวยครับ
โอ้ยมุมนู้นยิ่งสวยครับภูเขาสูงครับ
นู่นครับ
มีทะเลหมอกด้วย
ภูเขาสูงมีทะเลหมอกครับ แล้วก็ด้านนี้ครับผมซึ่ง มีร่องรอยการฝนตกนะครับผมนี่ครับ
อย่าว่าล่องลอยแล้วตกแล้วครับ
ตตอนนี้ก็ยังไปปล่อยครับเนี่ยครับนี่ครับนี่ป่ายางป่าทึบ แล้วก็ด้านหลังภูเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆครับป่าทึบ มีเสียงนกขันอยู่ด้านนี้ครับผมเนี่ยด้านนี้ แล้วก็ด้านโน้นครับผม
มีเยอะนะครับมีเยอะ
ซึ่งหมายนี้เคยมาครั้งที่แล้วประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับผมที่เจ้าฮาร์ดได้ควางเนี่ย ได้ต้นนั้นไปครับผม แต่วันนี้เช้ามามีคนทำสวนครับเขามาทำไร่มันมีเครื่องตัดครับผมเสียงดัง เขาเดี๋ยวเขาจะจะได้ต่อหรือเปล่าครับไม้นี้ครับผม
ไม่รู้จะได้ต่อหรือเปล่า
ซึ่งวันนี้นะครับผม มากับนกต่อตัวใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะตั้งชื่อเจ้าสามนะครับผม
เจ้าสาม
เจ้าสามครับพยางค์เดียว
โอ้ทำไมตั้งง่ายจังเลย
ตั้งมันสั้นๆครับผมจะได้ไม่ต้องพูดมากคุยเยอะนี่ครับ นี่นะครับผมเจ้าสาม แล้วก็เจ้าสองส่วนเจ้าฮาร์ดนี่เป็น
เจ้าพุทโธพุทโธถ่ายคนเพิ่งเต็มครับ เพิ่งจะได้เอามาเล่นครับผมแล้วก็เป็นเจ้ามหาดำ
อ่า
ติดมาครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหน
อ่า
ส่วนเจ้าก้าวถ่ายขนหนักครับ ไม่ได้เอามา
นี่ครับนกต่อตัวใหม่นะครับผม เป็นนกทาง ระยองชลบุรีนะครับผมเป็นเทพนมคาลม นกต่อมือหนึ่งของ คนแก่ครับผมที่เอามาจากพี่เพชรนะครับผมนี่ครับ นี่ครับหน้าตา ซึ่งเก็บเฉลยไปแล้วหนึ่งแต้มที่ ลองเทสแถวบ้านนะครับผมเก็บมาแล้ว ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับผมลีลาแล้วก็คาลมเสียงนี่จะอยู่ระดับเจ้าสองครับผม แล้วก็อาจจะคล้ายๆกับเจ้าสองครับผม
สไตล์เดียวกัน
สไตล์คล้ายๆกันเลยครับผมเวลาเจอนกป่าแล้วเร่ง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 เรียกแล้วก็เรียกแล้วก็
<laughs>
ออกกดโกดเหมือนเจ้าสองเลยครับผมดูเดี๋ยวมันจะหาสองกับสามจะสลับกันเหมือนตัวเดียวกันครับผมแต่เสียงไอ้ตัวนี้มันจะออกคมๆแหลมๆกว่าเจ้าสองนะครับผมนี่ครับผม เดี๋ยวมาดูกัน กับการเทสป่าสูงป่าทึบ ต้นไม้เยอะต้นไม้หนานะครับผม
จะเล่นหรือเปล่าครับ
จะเล่นหรือเปล่านี่ครับถึงได้มาที่ทองผาภูมินะครับผมซึ่งถ้า ลองที่นี่ผ่านก็เท่ากับว่าไปที่อื่นก็ไม่น่ามีปัญหานะครับผมเพราะว่าที่นี่เป็นเนินเขาสูงแล้วก็ต้นไม้เยอะแยะ ถ้าเล่น
กระปูดก็เยอะ
ถ้าเล่นที่นี่ที่อื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็เลยต้องเอาออกมาเทสที่ทองผาภูมิครับผมนี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะชี้แจงอีก
อ่ะ
หนึ่งประเด็นนะครับผม
หนึ่งประเด็นอ่ะ
อ่า
ดูครับ
เวลาที่เห็น คลิป นกต่อพะเนียดเนี่ยเวลานกป่าเนี่ยขึ้นคอนแล้วขย่มคอนหลายครั้งหลายคลิป แล้วไม่ลดนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผม นี่ครับ เวลาที่ขึ้นคันฟาดนี้นะครับผมเนี่ย แล้วเนี่ย อ่า
ให้ขึ้นให้ดูเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าฮาร์ดขึ้นให้ดูครับผม
อ่า
จะได้หายสงสัยครับผม นี่ครับเวลาที่เราขึ้นคันฟาดถ้ามีกิ่งไม้ตรงเนี้ย เนี่ยถ้าเราไม่แหวกนะครับผมและตรงเนี้ยหนา นี่นะครับ ถ้าตรงเนี้ยกิ่งไม้หนาแล้วเราไม่แหวกมันขึ้นเนี่ยจะเกิดแรงดึงตรงเนี้ย เยอะ ทำให้นกป่าที่ขยมคอนเนี่ยมันจะลดยากครับผม แต่ถ้าเรา แหวกตรงนี้ให้มันบางๆนะครับผม มันจะติดง่ายครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับ ที่ทำแบบนี้คือ
อยากได้คลิปครับ
อยากได้คลิปสวยๆครับผม
<laughs> คลิปสวยๆมันๆเพราะว่าถ้ากระโดดแล้วติดเลยโอ้ยไม่ได้ลุ้น
พอนก มันๆครับผมมันขึ้นขยมคอน มันมันไม่สวยครับเพราะว่ามันจะได้ลุ้นแล้วก็สนุกกว่าครับขึ้นขยมบนคอนเพราะยังไงถ้านกขึ้นบนคอนเนี่ยยังไงมันก็ต้องขยมแล้วก็เข้าตีนกต่อจนได้เลยครับผม
อ่า ใช่ครับ คือต้องอธิบายเพิ่มนิดนึง
อ่า
พวกผมต้องการคลิปสวยๆไปให้ทาง เอฟ ซี แต่ว่าบางทีคลิปที่มันติดง่าย
อ่า
พวกผมก็เล่นสองชานไปแล้วครับ
ใช่
เล่นคอนกระดกไปแล้วไม่มาเล่นตีนกุ้งนะครับเพื่อที่ให้นกมันไล่
อ่า
ไล่เข้ามาเพราะว่าอยากให้มันติดยากนิดนึงเพื่อที่หนึ่งเราจะได้รู้ว่านก ป่านะครับ มันมีของดีอะไรเพิ่มหรือเปล่า
ใช่
แล้วก็อยากให้คลิปมันๆลุ้นๆให้ทางอาจารย์หรือ เอฟ ซี ได้รับชม ไม่ใช่ว่าเข้ามาใกล้เหยียบปุ๊บติดแล้ว อ่าอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันก็จะลุ้นไม่มันครับ
มันมันจะคลิปมันก็จะสั้นแล้วก็ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปยังไงดี
อ่าครับ ใช่ครับ นั่นแหละครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องคือพวกผมเป็นสายทำคลิป
<laughs> อ่า
อ่า แล้วก็ไม่ได้สายที่จะเก็บเฉลยเร็ว
อ่า
ต้อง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 แยกกันนิดนึงครับ
อ่า
ต้องแยกกันนิดนึงครับ
อ่าเพราะว่าถ้าดูมาแล้วมีอาจารย์หลายท่านบอกว่าพเนียดมันไม่ดีมันเหนียวมันลดไม่ดีอะไรเป็นที่พเนียดไม่ใช่นะครับคือเจตนานะครับผมเจตนาทำให้มันลั่นช้านะครับผม
อ่าครับ แล้วลองฝากถามอาจารย์นิดนึงครับ ระหว่างนก เหยียบคอนคูบนคอน แล้วอาจารย์ลุ้นไปด้วยไหม
เออ
นี่แหละครับ ไม่ใช่ว่าเหยียบคอนติดแล้ว อ่า ไม่ได้ลุ้นไม่ได้อะไรเลย
จบครับผม
ใช่ครับ
อ่ามันจะง่ายเกินไปครับผมนี่ครับเดี๋ยวก็เลยมาอธิบายให้กับ อาจารย์หรือ เอฟ ซี หลายหลายคนที่ดูแล้วเวลาเห็นคลิปนกยืนบนคอนแล้ว อ่าเม้นว่า พเนียดไม่ดีหรือเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นนะครับผมเลยอธิบายให้ฟังครับผมมันเจตนาครับเป็นเทคนิคครับผมนี่ครับ เดี๋ยวยังไงมาร่วมลุ้นกับนกต่อตัวใหม่นะครับผมกับการเทสครั้งแรกบนป่าภูเขาสูงที่ทองผาภูมินะครับผม
ว่าจะสู้สู้กับสองประเสริฐ
ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับผมจะเป็นนกต่อตัวหลักคู่กับเจ้าสองได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาร่วมลุ้นกันครับผมติดตามกันครับ หมายแรกช่วงเช้าๆครับผม นี่ครับ ซึ่งตอนมาก่อนขึ้นใส่นะครับผมมีคนมาทำไร่ตรงนู้นนะครับผมมาสองคน แล้วก็มาเรื่อยๆครับเจ็ดแปดคน แล้วก็เปิดไอ้เครื่องตัดหญ้าครับตัดมัน โอ้โหดังสนั่นเลยครับยี่สิบนาทีครับ นี่ครับบรรยากาศ ซึ่งเจ้าฮาร์ดเดินไปต่อด้านในนะครับมีนก มีอยู่ตัวหนึ่งครับตอนที่ตอนเปิดคลิปนะครับผม แล้วก็ ไปเก็บมาได้ครับผมเข้ามาแล้วก็กระโดดลงเลยนี่ครับบรรยากาศ แล้วก็เริ่มมีลมแล้วครับผม พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วก็เริ่มมีลมแล้ว นี่ครับ ไอ้สาม ขันบ้างหยุดบ้างนะครับผม แต่ก็ถือว่ากล้าขันก็ถือว่าโอเคครับผม ซึ่ง ก่อนเอาขึ้นใส่นะครับผมมีนกอยู่ในป่าไกลๆนู้นครับ ขันอยู่ แต่พอเขาใช้เครื่องตัดหญ้า นกป่าเงียบกิ๊บทุกตัว จนเขาปิดเสียงครับผม แล้วทีเนี้ยนกป่าก็เริ่มขันครับเสียงลอยมาอยู่ไกลๆอยู่ตัวหนึ่งครับเสียงเล็กๆลอยมาไกลๆ แต่ไม่บินข้ามมานะครับผม ไอ้สาม ดึงมาก็ไม่มาครับ เลยไม่ได้เห็นวงในครับผม เดี๋ยวรอดูไม้ต่อไปครับเป็นยังไงนี่ครับ ป่ายางบนภูเขานะครับ นี่ครับบรรยากาศ ไร่มันนะครับผมใหญ่มากกว้างมากครับผม ซึ่งมาครั้งที่แล้วเนี่ยมีนกป่าอยู่ด้านนู้นครับที่เจ้าฮาร์ดได้แต้มไปนกป่าอยู่ด้านนู้นเลย มาวันนี้ มีร่องรอยฝนตกครับผมอากาศไม่ค่อยดี เดี๋ยวเอาลงแล้วย้ายไม้ครับผมแล้วมาดูกันต่อว่า จะเป็นยังไงครับกับการเทสนก ต่อตัวใหม่ครับผม หมายสองช่วงสิบโมงกว่าครับผม ใส่ยังไม่ถึง สิบนาทีเลยฝนตกอีกแล้วโอ้ยตั้งแต่ไม้แรกครับ ขับรถหาอยู่สองสามชั่วโมง พอเอาขึ้นใส่ ก็เจอฝนตกครับนู้นครับ เจ้าฮาร์ดใส่ทางด้านนู้นครับผมนี่ครับทำเลย โอ้ยเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวฝนตกครับ โอ้ตาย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  นี่ครับ ไอ้ นกต่อตัวใหม่นะครับผม ขันอยู่ประมาณ สิบคำได้ครับแล้วก็หยุด เพราะว่าอากาศครึ้มด้วยเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวครึ้มฝนตก เออเลยไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว กับการเทสนก ต่อเท่าไหร่ครับผม เมื่อกี้ครึ้มนะครับ แล้วฝนตก เนี่ยลงเลยแล้วครับฝน แดดออกฝนตก เฮ้ยขี่มาหาลายไม้ อากาศครึ้มครับ พออากาศครึ้มแล้วก็ นกป่าไม่ค่อยขันพอมาเจอปุ๊บก็เจออุปสรรคฝนอีก เออเดี๋ยวลงกันครับผม ไหนวะเมื่อกี้กูเห็นต้นไหนวะ
เฮ้ยตั้งกล้องให้หน่อยพี่ เปลี่ยนต้นไม้เปลี่ยนต้น เอาแล้ววะ
หมายสามช่วงสิบเอ็ดโมงครับผม นู่นครับนกต่อตัวใหม่เจ้าสามนะครับผม นู่นส่วนเจ้า มหาดำอยู่ทางด้านนู้นของเจ้าฮาร์ดนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศ ฝนเริ่มตกไปปล่อยมาแล้วครับเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน เฮ้ย ซึ่งไม้สาม ทำได้ดีครับผม เกี่ยวปุ๊บขันปั๊บ ตอนที่ ขับรถไปจอดนี่จะถอดใจจะไม่ต่อแล้วนะครับผมเพราะ ไม่ได้ยินเสียงนกป่า แล้วพอนกต่อเอาลงกินดินเนี่ย มันขู่หลังรถครับผม แล้วนกป่าเนี่ยก็มา ได้ยินเสียงก็มาตรงนี้ครับผม ก็เลยพากันเอา เอาขึ้นใส่กับเจ้าฮาร์ด ไอ้สามเกี่ยวปุ๊บขันปั๊บ โต้อยู่ ดึงนกป่าสายเปิดคาลมอยู่ ครึ่งชั่วโมงครับผมโอ้โหถือว่า ไม้นี้เด็ดครับ สภาพถนนครับผม โอ้โห นี่ครับ ตกไปปล่อยลงมาอีกแล้ว ไม้สามนี่ทำได้ดีมากครับผมครึ่งชั่วโมงดึงนกป่า ขันแทบไม่หยุดเลยโอ้โห ถือว่าไม้นี้ผ่านครับผมนี่ครับ ฝนเริ่มแรงแล้วครับผม ซึ่ง พอไอ้สามขันนะครับผม ขันปุ๊บสักพักหนึ่งนี่นกป่าอยู่ทางด้านนี้ครับสองตัว แต่เหมือนจะเป็นนกรู้ครับผม โต้แต่ไม่บินเข้านะครับผม เหมือนจะเป็นนกรู้เมื่อกี้มี มีคนเข้ามาทำไร่มันครับเขาบอกว่าเคยมีคนมาต่ออยู่สองปีที่แล้ว เป็นพวกเอ่อนครปฐมนะครับผม ก็เลยไม่รู้ว่านกสองตัวนี้เป็นนกรู้ที่เขาเอาไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าโต้แต่ไม่เข้า ดูนะครับได้ยินเสียงนกคู่กันหลังกระบะ บินมาเกาะสู้เดี๋ยวนี้เลย บรรยากาศช่วงฝนตกครับ ไปปล่อยลินๆละ แต่ แดดออกเช้าๆนี่น่าจะสนั่นครับบริเวณนี้เพราะว่าด้านนู้นก็มีเสียงนกเหมือนกัน เดี๋ยวเอา นกต่อลงกันครับผม ครับผมแล้วก็ได้เวลาต้องกลับแล้วครับผมฝนตกปล่อยๆไล่หลังแล้วครับโอ้ตกหยุดตกหยุดครับผม
อ๋อ
โอ
ต่อนกห้น้าฝนนี่ทำใจลำบากครับผม
เออ
นี่ยังตกไปปลอยนะครับเนี่ย
โอ้ตายตาย
ขาวมาแล้วครับผม
เมื่อกี้ไปเก็บนกมาก็หยุดแล้วพอพอมาถึงรถเอาตกอีกแล้วโอ้โห จบไปแล้วครับกับการเทสนกต่อตัวใหม่เทพนมคาลมนะครับผม ไอ้เจ้าสามนะครับผม ไม้หนึ่งไม้สองนี่ยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ไม้สามนี่ครึ่งชั่วโมงนี่เอาดีเปิดคาลมเกี่ยวเป็นขันถือว่าผ่านครับผม นี่ครับ แล้วก็จากสไตล์การเล่นการน้ำเสียงนะครับผมบอกเลย
ไอสอง
ผม สอง สองคน
ไม่หนี
มันเหมือนในสองเป้เลย
ไม่หนีน้ำเสียงสไตล์
จังหวะนี่เหมือนในสองเป้เลยครับเดี๋ยวแต่ผมผมเคยเทสที่ ที่บ้านแล้วนะครับวงในนี่เจอนกป่านี่เร่งเปิดคาลมเหมือนในสองเป้เลยครับผมเดี๋ยว เดี๋ยว
รอดูยาวๆ
ต้องดูยาวๆครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อนี่ครับถือว่าผ่านครับไม้สามนี่ถือว่าผ่านโอเคถ้าเทสที่ทองผาภูมิป่าภูเขาสูงอย่างเงี้ย
ถ้าขันนี่ก็ถือผ่าน
เป็นลูกเป็นลูกเนี่ยป่าทึบป่าสูงเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าขันถือว่าผ่านนะครับผม ถือว่าโอเคแล้วถ้าเจอป่าราบภูเขาต่ำๆเนี่ยไม่น่ามีปัญหาครับผม เดี๋ยวไว้ เทส ดูว่าจะมีแต้มกันเมื่อไหร่นะครับผมกับนกต่อตัวใหม่ซึ่งวันนี้เจ้าฮัทเก็บได้มาหนึ่งแต้ม
เฮ้ยนกต่อตัวใหม่เจ้าพุทโธเพิ่งแต้มแรก มาอยู่ด้วยกันขึ้นป่าภูเขาสองสามรอบมั้งครับ
อ่า
แล้วก็เจอนกเข้าร่วมแต่ไม่ติดตอนนั้นเลยเอาเจ้าก้าวไปตามเรียกเจ้าพุทโธติด ตัวนี้ครับแต้มแรกครับเปิดมาแล้วเสียงดีเลยครับผม
นี่ครับช่วง เช้าๆนะครับผมไม้แรกตรงป่ายาง
เราสองคนไม่แห้วนะครับวันนี้อ่า
เอ้ยนี่ครับฝนไล่หลังแล้วครับผม เดี๋ยวให้ดูไอ้นี่ครับใกล้ๆครับผม นี่ครับ หน้าตาเทพนมคูวางนะครับเทพนมคาลมนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวรอมาดู วงในกันครับผมเวลาเจอนกป่าที่ ป่าภูเขาสูงทองผาภูมิหรือไม้ต่อๆไปนะครับผมว่าจะเป็นยังไงส่วนยังไงคลิปนี้ อี พี นี้ผมก็จะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวต้องรีบรีบปิดครับฝนตกแรงแล้วครับผม
เปียก
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ